ได้ยัง นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัวอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปีใหม่ในบ้านเจ้าขอให้แม่ดีมีแรงเด้อ
มาจับกล่องให้คอยนะเท้า ให้คอยเขากล่องนะ จับไว้อย่างนี้แหละ
เอาไปจุ่มเขาก่อนเลย
เดี๋ยวยัง ปีใหม่ ขอให้เกาะอยู่ดีมีแรงหลงโทหลงใจลูกหลานไปนาน
เดี๋ยวค่อยทีหลังลูก
เอ๊ะได้กด
ๆเอามา
พี่วินเข้าไปพี่วินเขาวะ
เอาออกก็ได้เดี๋ยวไปจับกล่องให้ตะวิน
หยุดไปแล้ว
ทำกล่องยาวๆอะไรก็
เดี๋ยวค่อย หลานที่หลัง ให้ลูกก่อนหลาน
เข้าไปเลยให้พร้อมเข้าไปเลย
ก็หนึ่งปากยาวออก
กดเงียน
เขาก่อนเขาเลย
ทำคนเดียวเลย ไปเอาทำต่อจะปรุงเลยทำมาแล้วทำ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 เร็ว
ทำเลยเร็ว
เครียดแล้วเครียดแล้ว
อุ้ยจ้าง100เร็วเข้าไปเร็ว
กล้องเธอ
เดี๋ยวเขาเอารถก่อนคนเดียวเอารถก่อน
รอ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 
เอา
ให้มันก่อน
น้อยใจอีก
เอาไปใครบ้านเบลโบ
เอาทำกับป้าโบไป
ทำมาทำกับปะโบเร็ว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 
ตาสีนะไปเร็วไปเอาป้าโบทำแล้วทำป้าโบเร็ว
เออต้อง
ลุก ลุก นิสัยไม่ดี
อืม
ลุก
เครียดเดี๋ยวแล้ว เครียดแล้วเครียดแล้ว
เงี้ยเหรออีเราอีจอยแล้วจอย
ไปบอกเขาหอมมา
หอม
โอ้แต่จอยมันทำหรอบ่แม่นเออทำจอยทำแล้วบ่เป็นไร
อีเฮียนเราอยู่ในบ้านเรา
ก็ตุ่มแจ๊บแจ่มผมโม่จังวะ
7,500ค่ะ
โอ้ยเนาะระดับยูทูบเบอร์แล้วเนาะ
ขอน้องหอมไปน้องหอมมาเร็วน้องหอมเร็ว
เอองั้นแหละทำอย่างนั้น
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเออเดี๋ยวตาเอให้ ตาเอ
โอ้ยยิ้มหวานแท้คนหนึ่งยิ้มหวานแท้
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลย
ยิ้มหวานโอ้ยยิ้มหวานเลย
เออ
เดี๋ยวอ้อมไป
อ่ะปรุงยัง
แล้วแล้ว
เอออ่ะ
อีเฮียนเหรอ
ตั้งแต่หัววันแล้วอีเหียนบ่มาว่ะอีได้โดนอีกคน
ขอบ
อีเฮียนกูจะพาไปวัด
เดี๋ยวพอนั่งก่อน ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์ขอบคุณมาก
เอ เออโอเค
ขอบคุณ
เออโอเค
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ รดน้ำดำหัว คุณตา เหลือคนเดียวในบ้าน กับหลานสาว
ทำงานอดทนเอา เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไรก็ยิ้มลูกเดียว ทำเป็นหูหนวกตาบอดยิ้มอย่างเดียว แยกเขี้ยวใส่เลยยิ้ม มาเบส ใครมาก่อนก็ทำก่อน มา ข้าวหอมเรียกข้าวหอมมาดิ
หอมมานี่เร็ว หอมหอม วางแป๊บนึง
มารดน้ำคุณตา
นั่งลงนะป้า จับดอกไม้แล้วก็ใส่มือป้า นั่งลง อย่าทำหัวนะ นั่งลง เอาใส่มือ
ใส่มือก่อน
เออ เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ จุ่มอีก จุ่มอีก
จุ่มอีก
ใส่เท้า โอเค
พอแล้ว